เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Demon Slayer MUGEN กันนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กับโคคุชิโบนั่นเองนะครับผมอสูรอันดับข้างขึ้นที่1นั่นเองน่าจะเป็นอสูรที่โหดที่สุดรองจากมูซันแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบเหล่าอสูรกันดีกว่าครับว่าจะมีใครสามารถนะครับชนะโคคุชิโบได้หรือไม่อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับก็จะอัปเดตพวกเหล่าอสูรมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอย่างฮังเทงงูนี่ก็มาแล้วนะครับรอบที่แล้วนี่ยังไม่มีเลยแล้วก็มีพวกทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาพวกอสูรพวกนี้มาด้วยแล้วกันนะครับอย่างเช่นเนี่ยพวกเสาหลักอย่างนี้ที่กลายเป็นอสูรโอเควันนี้เราจะเลือกเป็นโคคุชิโบร่างโหดสุดเลยนะครับแล้วก็เอาไปสู้กับพวกเหล่าอสูรทดสอบกันดูซิว่าใครจะสามารถชนะข้าได้ไหมเอาละครับคนแรกลองสู้กับนากิเมะก่อนเลยนะครับนากิเมะนี่เป็นเขาเรียกว่าที่อยู่คู่กับมุซันมานานที่สามารถใช้ปราสาทไร้ขอบเขตได้นั่นเองครับ
私の名は黒神。己の体で自ら味わえ。
เอาวิ่งแม่งเปิดร่างเอาจริงเลยอันนี้เป็นการดูนะครับผมไม่ได้เล่นเองนี่เลยนะครับมุซันร่างนี้ผมบอกเลยว่าโหดจัดโคตรโหดใครจะสามารถเอาชนะข้าได้เพราะข้าคือข้างขึ้นที่หนึ่งยังไงเล่าไม่ไงเล่าปลานจันทรา นี่ไงสับโคตรโหด และอยู่ในร่างนี้ไออยู่ในเขาเรียกว่าไอดวงตาของ โคคุชิโบนี้ศัตรูจะช้านั่นเองอะ
長い経験で育われた短学の
ลิ้นพันหมดแล้ว <laughs> คือศัตรูมันจะช้าลงนั่นเองครับ โอเคมานี่ไงเราสับอย่างโหดคือโคตรเร็วผมว่าไอ้นากิเมะนี่ไม่ค่อยเก่งนะ
八の型
มีดีแค่แบบว่า สามารถสร้างปราสาทไร้ขอบเขตได้นั่นเอง
キーパー
ซึ่งเอามาสู้นี่ก็ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับมูซันเอ้ยไม่ใช่มุซันไม่ใช่มุซันนากิเมะนะฮะ นี่ไง
木の
ปานจันทรา
八の型。
เรียบร้อย สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับนากิเมะ
長い経験で育われ
เอาละครับต่อไปเอาซูซามารุนะครับไอ้ทำไมซูซามารุมันตัวสีน้ำเงินน่ะ
私の名は己
<laughs> ตัวสีน้ำเงินเฉยไอ้ปลาบอล
の体で自ら味わえ。
ไอ้ผู้หญิงปลาบอลตัวสีน้ำเงินได้ยังไงวะเนี่ยเอาเดี๋ยวเจ้าไปทำอะไรกับตัวเจ้ามา ได้เวลาแล้วปลาบอลเหรอปลาบอลเหรอปลาจันทราแล้วนี่คือปลาจันทรา เจ้าอยากสู้กับข้าใช่ไหมนี่ไงเป็นแค่ข้างแรมจะมาสู้กับข้างขึ้นอย่างข้าได้ยังไงนี่ไงนี่ไงเราสับโคตรโหดโคตรโหดคือสู้ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าถือว่าจบช้านะเนี่ยถือว่าจบช้านะครับ คือโคคุชิโบมันเป็นตัวละครที่ไม่ได้โจมตีแบบตุ้มเดียวตายนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโหดมากเพราะโจมตีหนึ่งทีนี่ก็วาร์ปไปอยู่ด้านหลังได้เลยนะครับอัตโนมัติ แถมยังเลือดนี่รีเร็วมากครับโดนโจมตีปุ๊บเลือดก็รีปั๊บเลย
長い経験で育われた短
ซึ่งที่มันแพ้มุซันก็เพราะว่ามุซันสามารถโจมตีทีเดียวตายได้ครับมันก็เลยแพ้นั่นเองนะครับผม
八の型
แต่ว่ากับตัวละครตัวอื่นเนี่ยต้องมาดูกันว่าจะแพ้ตัวไหนบ้างนะอย่างเช่นโดมะกับอากาสะนี่ผมก็ยังไม่รู้นะครับไม่เคยเอามาสู้กันเหมือนกันถ้าสมมติว่า2ตัวนั้นแพ้เดี๋ยวผมจะเอามาลุมแล้วกันนะฮะ
木の八の型。
เรียบร้อยซูซามารุไม่ไหวอยู่แล้วครับ ไม่ไหวอยู่แล้ว <laughs> แม่สาวน้อยตัวสีน้ำเงิน ไม่ไหวอยู่แล้ว
長い経験で育われた
เอาละครับต่อไปเจอกับอสูรข้างขึ้นที่
私の名は
ข้างขึ้นที่6นะครับกิวทาโร่นั่นเองนะครับผม แล้วก็ดาคิแต่ว่าเราจะได้เห็นกิวทาโร่สู้นั่นเอง
己の体で自ら味わえ。
เอาละเจ้าอยากจะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งก็ต้องผ่านข้าไปให้ได้กิวทาโร่เอ๋ยนี่ไงเล่า โคตรโกง เวลารู้สึกว่าทำไมกิวทาโร่เลือดไม่รีวะจริงๆการเป็นอสูรเลือดต้องรีไม่ใช่เหรอนี่ไงเราสับ2ทีครึ่งหลอดสับ2-3ทีครึ่งหลอดโอ้โหนี่เป็นท่าเลยเนี่ย โคตรเท่ โอ้ยแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ากว่าเราจะได้เห็น โคคุชิโบสู้ในการ์ตูนนี่ <laughs> จะปีไหนนะครับ
長い経験で育われた貫禄。
ผมว่าน่าจะอีกสักพักเลยนะครับกว่าการ์ตูนเรื่องนี้จะได้เจอกับโคคุชิโบในอนิเมะ แต่ถ้าได้เจอผมว่าเท่มากแน่เลย ผมไม่ไหวยูทาโร่บอกเลยว่าไม่ไหว ลองดูเลือดโคคุชิโบรีครับท่านผู้ชมสังเกตดีๆตอนนี้เลือดมันเต็มตลอดเพราะว่าเลือดมันรีเร็วมากคือเลือดลดปุ๊บรีปั๊บเลยอ่ะโคตรเร็ว
長い経験で育われた勝
เรียบร้อยแพ้อยู่ดี โอเคต่อไปเจอกับอสูรขั้นขึ้นที่6เหมือนกันครับแต่ว่าเป็นคนใหม่นั่นเองเพราะว่ากิวทาโร่ได้พ่ายแพ้ให้กับพวกทันจิโร่ไปนะครับผมโอเคมาข้างขึ้นที่6คนใหม่มาดูซิว่าจะเก่งหรือไม่ถ้าเจ้าอยากขึ้นมาอันดับมากกว่านี้โอ้ยสู้ไม่ไหวเลย
よ。私の名は己の体で自ら味わえ。
เป็นนักดาบเหมือนกันแท้ๆสู้ไม่ได้ นี่ไงโอ้โหท่านี้แม่งโคตรแรงโคตรแรงวิเลยเขาใช้ท่าไม้ตายครับโอ้โหแล้วทำอะไรท่าไม้ตายทำอะไรโคคุชิโบไม่ได้ เรียบร้อยโกงโคตร
長い経験で育われた貫禄。
ผมว่าโคตรโกง ไคอาคุที่เป็นอสูรขั้นขึ้นที่6ต่อมาจาก กิวทาโร่เลยครับพ่ายแพ้ปุ๊บเขาก็ไต่อันดับขึ้นมากลายมาเป็นขั้นขึ้นที่6ได้ แต่ก็ยังห่างชั้นมากกับโคคุชิโบนะครับเอาจริงๆแล้วตามในการ์ตูนก็เป็นอย่างนี้วิทาไม่ตายเลยเหรอ ไม่ข้าจะสอนให้เจ้าเห็น ว่าความแข็งแกร่งมันเป็นยังไง
長い経験で
เรียบร้อยเอาละครับและต่อไปเป็นอสูรข้างขึ้นที่
私の名は
4ครับฮังเทงงูนั่นเองนะครับผม โคตรเอาวะอันนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันอันนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับฮังเทงงูนี่ก็คือเป็นตัวละครใหม่เลย มาลองดูกันว่า
己の体で自ら味わえ。
ข้างขึ้นที่ 4จะห่างชั้นกับข้างขึ้นที่1มากขนาดไหนนี่ไงอุ้ยโอ้โห โคตรแรงแต่ว่าถือว่าฮังเทงงูก็มีความรีเลือดอยู่นะครับแต่รีไม่เร็วมากเท่าไหร่ นี่ไงเรานี่ไงเราโอ้โหเรียบร้อย เจอท่าต่อเนื่องไปอย่างนี้โอ้โหจบเร็วกว่าชาวบ้านก็เลย
長い経験で育われた貫禄。
<laughs> จบโคตรเร็ว โอเค round two มาลองดู round two กันผมว่าก็ไม่ไหวอยู่ดี มันต้องเป็นตัวละครที่โจมตีแบบตุ้มเดียวครับ ซึ่งที่นึกออกก็มีอากาสะก็อาจจะได้ก็ได้มั้ง โอเคไม่ไหวเลยฮังเทงงูจบเร็วมาก
長い経験で
เอาละครับข้างขึ้นที่4ก็ยังสู้ไม่ได้เรามาเจอข้างขึ้นที่3อย่างอากาสะกันบ้างดีกว่า สองคนนี้เหมือนอยากจะสู้กันอยู่แล้วนะครับผมอากาสะค่อนข้างที่จะไม่ชอบหน้าโคคุชิโบอยู่แล้ว เอาละเจ้าโคคุชิโบเก่งมากอย่างนั้นเหรอ
己の体で自
อยากรู้ความเก่งกาจก็ดูนี่ซะนี่คือร่างที่แท้จริงของฉันและใช้ท่าไม้ตายเลยโอ้โห จันทาโกรธเกรี้ยวไม่รู้คือท่าอะไรเหมือนกันตั้งชื่ออัตโนมัตินี่ไงแล้วโอ้โหอย่างโหด อากาศาตามไม่ทันรู้แล้วใช้ท่าไม้ตายอีกแล้ว เอาไม่โดนเดี๋ยวก่อนโอ้โดนอยู่โดนอยู่ อากาศะก็รีเลือดครับแต่รีไม่เร็วเท่าโคคุชิโบอ่ะโคคุชิโบแบบรีเร็วมากเลือดแบบว่ารีแบบโคตรเร็วครับ โอ้โหไม่ไหวอากาศะไหวไหมเนี่ย แต่ว่ามีอากาศะอีกร่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องลองดูว่าโอ้โหแต่ว่าผมก็อยากให้โดมะกับอากาศะอยู่ทีมเดียวกันและลองสู้ดูนะครับ
長い経験で育われた勘で。
อันนี้คนเดียวมันไม่ไหวอยู่แล้วอันจริงๆตั้งแต่สู้มาผมไม่เห็นโคคุชิโบเลือดถึงครึ่งหลอดเลยนะครับผม ดูดิโคตรโหดอ่ะ รวดเร็วท่าก็คือความเร็วไม่ไงโอ้โหและท่าอย่างเท่ปราณจันทา โคตรเท่ไม่ไงข้าจะใช้ปราณตะวันไม่ได้ จนต้องปรับเปลี่ยนปราณตะวันให้กลายเป็นปราณจันทรา ปราณแห่งความมืด ทำอะไรทำอะไรต่อยต่อยต่อยมันไม่ได้อะไรต่อยมันไม่ได้อะไรเอาเฮ้ยโจมตีไม่โดน เฮ้ยทำไมมันเริ่มโจมตีไม่โดนวะอากาศามันเริ่มล่องหนเหรออุ้ยและอากาศามันโจมตีโดน เอ้ยเอาว่ะ โคคุชิโบโจมตีอากาศะโดน ไออากาศะนี่มันเป็นตัวละครชอบบั๊ก บ่อยๆในเกมนะครับผม ผมก็ไม่รู้ทำไมมันชอบบั๊กมันเนี่ยมันโจมตีอากาศะไม่โดนนะครับแต่ว่าอากาศะโจมตีโดนนั่นเอง แต่ว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งอากาศะ ถือว่าอันนี้ผ่านไปแล้วกันโอเคนี่ก็คืออากาศะอีกตัวหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าแตกต่างกันยังไงเพราะว่ามีอากาศะ2ตัวนั่นเอง ลองดูว่าอากาศะตัวนี้แพ้จะเก่งหรือว่าจะแพ้ มาชาร์จรอเลยคุชิโบแม่งชาร์จรอเลยเฮ้ยเอาว่ะใช้ท่าไม้ตายว่ะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะอยากเห็นอยู่พอดีโอ้แล้วมันเป็นเพลงตอนสู้กับเลงโกคุพอดีเลย ไม่ไงเจอดิ อุ้ยโคตรโหดทำอะไรอากาศะเฮ้ยฟันอากาศะไม่โดนอีกแล้ว นี่ไงหรอกนี่ไงโอ้ยโอ้ยว่ะอากาศะมันบั๊กว่ะ <laughs> เอาตัวเมื่อกี้มาสู้อย่างเดียวโดนโจมตีโดนแล้วใครบอกโจมตีไม่โดน แต่อากาศะตัวนี้มันดูเท่กว่าตัวเมื่อกี้เนี่ย นี่ไงโอ้โหรวดเร็ว โคตรเร็วโอเคแข่งกันชาร์จอีกแล้วครับอากาศะใช้ท่าไม้ตายอีกรอบนึง เอาละ ข้าก็คือข้างขึ้นที่3แต่บัดนี้ ข้าจะเป็นข้างขึ้นที่1ข้าจะชนะแกแล้วเป็นข้างขึ้นที่1ให้ได้ แล้วทำไมทำได้แค่นั้นอย่างนั้นเหรอ พายุจันทรา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนโจมตีบ้างแล้ววะโดนโจมตีวะ โหแต่ว่ามันโดนโจมตีไม่ค่อยโดนนี่ไงเราเรียบร้อย ถือว่าจบเลยแล้วกันครับสู้2ราวแล้ว เอาละครับต่อไปเป็นข้างขึ้นที่2นั่นเองครับมาอันนี้ก็คือใกล้เคียงกับโคคุชิโบที่สุดแล้วจะชนะโคคุชิโบได้หรือไม่ แต่ผมว่าโคคุชิโบนี่เป็นตัวละครที่โหดมากเลยนะเว้ย ถ้าคนที่ตามมังงะนะครับ คือโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวโดมะไม่ไหว โดมะไม่ไหวเลย โดมะไม่ไหวเลยจริงๆ เรียบร้อย โอ
長い経験。
้ คือผมว่าโดมะมันยังดู แหมผมยังชอบอากาศะมากกว่านะถ้าในระดับอสูรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลือดลดเยอะสุดเท่าที่เห็นมาแล้วท่านผู้ชมนี่ไงแต่ข้าก็เต็มเลือดเต็มหลอดเหมือนเดิม ทำอะไรโดมะนี่ไงเรานี่ไงเราอุ้ยแข็งแข็งเจอท่านี้มันวะ นี่ไงทำอะไร <laughs> โจมตีระยะไกลไปดิใช้น้ำแข็งก็โจมตีระยะไกลไปเลย อีกทีเดียวโจมตีทีเดียวเรียบร้อย ไม่ไหวเลยครับไม่มีใครสู้ไหวเลยต้องร่วมมือกัน โอเคลองโดมะกับอากาสะร่วมมือกันดูครับ
私の名は
มาจะเป็นยังไงจะชนะโคคุชิโบได้หรือไม่
己の体で自ら
2-1 ต้องปลดร่างเอาจริง
味わえ。
มาเลยนี่ไงนี่ไงเล่าอย่างโหดโคตรโหด คือโอ้โหเลือดแทบไม่ลดเลยดีกว่าท่านผู้ชมโดมะโดนก่อนแล้วเฮ้ยอากาศะทำอะไรอะ อากาศะชนะไม่ตายเหรอ โอ้ยฉันทำอะไรอากาศะ โอ้ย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 ตอนนี้เหลือใครเหลืออากาศะโดมะไปก่อนแล้ว โดมะในเกมกระจอกมากท่านผู้ชม นี่ไงเราเรียบร้อยเรียบร้อยอากาศะไม่รอดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาว่ะโจมตีกลับว่ะโจมตีสวนกลับข้าให้นิดหน่อยอย่ามาทำเหลิง เรียบร้อยโอ้โหสองคนก็ไม่ไหว
長い経験が育われた感覚。
ไม่ไหวเลย เดี๋ยวตาสุดท้ายผมให้ลองสู้กับไอ้นี่ให้ดูฮะมุซันคือมันสู้ไม่ไหวครับแต่เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่า ในเหล่าอสูรเนี่ย โคคุชิโบเนี่ยแพ้ใครบ้างครับแต่ว่าไอ้พวกนี้สู้ไม่ได้หรอกครับ สู้ไม่ได้เลยตั้งแต่ดูมาไม่มีใครสู้ได้เลยฮะ เปิดท่าไม้ตายเปิดท่าไม้ตายอย่างนั้นเหรอ เรียบร้อยโดมะไปก่อนเลยครับเหลืออากาศะคนเดียว ซึ่งก็ไม่ไหวอยู่แล้วครับ โหเรียบร้อยเรียบร้อยเลยอย่างนี้ จบครับไม่ไหวไม่ไหว
お初
นะตัวละครที่โคคุชิโบสู้ไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียวก็คือมูซันร่างนี้นั่นเองครับ คือเดี๋ยวถ้ามันเปลี่ยนร่างเต็มมาก็ยิ่งโหดเอาท่านมุซันผมขอหัวของท่านมุซันหน่อยละกันนี่ไงนี่ไงเล่าสู้ไม่ได้ดูเหมือนจะสู้ไม่ได้นะท่านผู้ชมเนี่ยโดนหักคอโดนหักคอเอาละเปิดโหมดนี่ไงเราเปิดโหมดอะไร หุ้ยเมื่อกี้ถ้าโดนท่าเมื่อกี้ไปนี่โคคุชิโบตายเลยครับโอ้โหเรียบร้อยโคคุชิโบเลือดจะครึ่งหลอดขนาดเลือดรีเร็วขนาดไหนก็ยังเรียบร้อย เห็นไหมสู้ไม่ได้เว้ยมุซันร่างนี้โคตรโหด คือมันโจมตีแรงมากโคตรแรงอ่ะ โอเคซึ่งโคคุชิโบมันก็แรงอยู่แล้วเว้ยแต่ว่ามันสู้ความแรงที่แบบว่า
随分慌て
แรงเกินไปไม่ไหวอ่ะเรียกอสูรข้างขึ้นทั้งหมดมาโจมตี เลือดมันรีเร็วนะแต่ว่ามันรีเร็วไม่ทัน
随分慌て
<laughs> มันรีแล้วมันไม่ทันเงี้ย เดี๋ยวลองดูเลือดโคคุชิโบรีครับมันรีแล้วนะครับ เลือดเด้งแบบโอ้โหเหมือนดูดเลือด เรียบร้อยสู้ไม่ไหวอยู่ตัวเดียวเลยเพราะฉะนั้นครับนี่ก็เหมือนกับในการ์ตูนเลยนะครับผมซึ่งโคคุชิโบก็คือข้างขึ้นที่1มันก็ต้องเก่งกว่าอสูรพวกข้างขึ้นล่างๆอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็จะไม่สามารถชนะมุซันได้นั่นเองครับมุซันโหดมากเลยเอาแล้วสรุปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับวันนี้ก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าไม่มีอสูรข้างขึ้นตนไหนสามารถเอาชนะโคคุชิโบได้นั่นเองโอเคสำหรับนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับไว้ติดตามชมกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ